ครับสวัสดีครับ ผมต้อมพอเพียงนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึง การกลับด้านคาการกลับด้านของคาบูนะครับ คือจริงๆเนี่ย โอ้ยสมาชิกหลายท่านนะครับ ไม่ทราบนะครับว่า คาบูเนี่ยจริงๆมันสามารถกลับฝั่งได้ อันนี้แต่ถ้าท่านใดรู้แล้วก็แล้วไป นะครับ แต่มันมีบางท่านที่ไม่รู้นะครับอ่ะไม่รู้ถือว่าไม่ผิด นะครับ แต่ว่าผมจะมาอธิบายว่ามันจะกลับด้านอย่างไรนะครับ ดูคาบูนะครับ ลูกเร่งดูลูกเร่งก่อนเนาะลูกเร่งนะครับ ลูกเร่งตัวนี้นะครับ โอ เอส นะครับ คือเดี๋ยวเดี๋ยวกล่าวอ้างก่อนนะครับ เครื่องที่นำมาอ้างอิงคือ โอ เอส กับ Saito แต่มันในเครื่องรุ่นใหม่ๆ มันกลับด้านคาบูได้หมดแล้ว มันจะสามารถกลับลูกเร่งให้มาอยู่ฝั่งนี้ได้ เข็มมาอยู่ฝั่งนี้ได้ หมดแล้วทุกรุ่นนะ รุ่นใหม่ๆ มัน เอ่อ เอ่อโรงงานเขาคิดมาแล้วว่าต้องมันต้องกลับด้านคาบูได้นะครับ แต่ในรุ่นเก่าๆ เมื่อรุ่น ยี่สิบ ปีย้อนหลังเนี่ย ยี่สิบ ปีลง ลงไปเนี่ย มันอาจจะ อาจจะยังไม่ ไม่ไม่ support เรื่องการขับกลับด้านคาบูนะครับ แต่ก็ว่ากันไปตามเครื่องนั้นๆนะ แต่เครื่องใหม่ๆ ปัจจุบันเนี่ยที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันสามารถกลับด้านคาบูได้หมดแล้ว นะครับ กลับอย่างไรมาดูกันนะครับ อ่าดู โอ เอส ก่อนนะครับ โอ เอส โอ เอส โอ เอส กับ Saito อ่าดู โอ เอส นะครับอ่าดูให้ดีนะครับ มันจะมีน็อตยึดคาบูสองตัว ถูกไหมครับน็อตยึดคาบูสองตัว เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมเดี๋ยวนึงนะอ่าน็อตยึดคาบูสองตัวนะครับ ตอนนี้ลูกลูกเร่งคุณอ่ะเราไม่เราดูเข็มดีกว่า เข็มอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งซ้ายของกล้อง ลูกเร่งอยู่ฝั่งขวาของกล้องเห็นไหมครับ คุณต้องการย้าย คุณต้องการย้าย ให้ ลูกเร่งมาอยู่ฝั่งซ้ายแล้วเข็มไปอยู่ฝั่งขวา ย้ายอย่างไรนะครับ ไม่ยากเลย นะครับ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเอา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  โอ เอส ก่อนนะ โอ เอส ก่อนนะครับ ก็ขันน็อตออกขันน็อตสองตัวนี้ออกก่อนนะครับ ผมบอกหนึ่งอันนี้ผมคลายไปแล้วนะครับสองอ่า ขันน็อตสองตัวนี้ออกก่อนนะครับ สมาชิกบางท่านไม่ทราบนะครับ ก็บอกเออพี่มันเข้าไปมันตรงกับถังเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดลูกเร่งมันตรงกับถังเนี่ย มันจะไปชนถังมันมัน เอ่อตรงฝั่งอาร์มคันเร่งมันชนกับถังปุ๊บเนี่ยปัญหาของมันคือว่ามันจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกไม่ได้เพราะมันชนถังนะครับ เข็มบางทีเข็มอยู่ข้างล่างเวลาจะจูนเข็มทีต้องก้มเครื่องลงไปมันก็ไม่ได้มันเราต้องให้เข็มอยู่ข้างบนลูกเร่งอยู่ข้างล่างนะครับ มันมีวิธีอยู่นะครับ ก็คืออย่างนี้ครับ สมาชิกหลายท่านไม่รู้นะครับ ก็พอถอดน็อตยึดสองตัวครับนี่ดึงดึงมาเลยครับดึงมาเลยเห็นไหมครับดูนะครับ เห็นเนาะเห็นไหม อ่า ดึงมาเลยครับ ดึงกระบูนมาเลย ปุ๊บหลุดแล้วครับ หลุดแล้วเห็นไหมฮะ อ่าหลุดแล้วเห็นไหมครับ หลุดแล้วแค่นี้เสร็จปุ๊บคุณอยากให้อาร์มคันเร่งมาอยู่ทางซ้าย เข็มไปอยู่ทางขวา ถูกไหมคุณก็หมุนครับ หมุนขึ้นแล้วจะมีโอลิงตัวหนึ่งนะครับ ยัดหน่อยเหมือนเดิม จบแล้วครับ แล้วก็ขันน็อตคืน เห็นไหมครับ จบนะครับ เสร็จละนะครับอ้าวไม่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 ต้องไม่ต้องขันแล้วกันนะครับเอาจุกๆไว้ก่อนนะครับเห็นไหมฮะเสร็จแล้วก็ขันให้แน่นสองตัวนี้ จบ แค่นั้นเองนะครับนี่คันเร่งก็มาอยู่ขวาแล้ว เนี่ยเอ่อ arm คันเร่งก็มาอยู่ขวา เอ่อเข็มก็มาอยู่ซ้ายแล้วเฮ้ยโทษที arm คันเร่งก็มาอยู่ซ้ายเข็มก็มาอยู่ขวาของกล้องแล้ว เวลาวางเครื่องยนต์ก็ วางเครื่องคว่ำเครื่องคว่ำเห็นไหมครับเข็มจะออกมาทางนี้อ่าเห็นไหมครับ ถ้าวางเครื่องคว่ำเห็นไหมเข็มจะออกมาทางนี้ก็ง่ายแต่ถ้าวางเครื่องเอียง อย่างนี้ไม่ได้ arm อยู่ข้างบนเห็นไหมครับถ้าวางเครื่องเอียงอย่างนี้ไม่ได้ arm อยู่ข้างบนนะครับ arm อยู่ข้างบนเข็มอยู่ข้างล่างอย่างนี้เวลาคุณจูนคุณต้องก้มไปจูนมันก็ไม่มันมันมันก็จะไม่ไม่สะดวกเห็นไหมครับถ้าวางเครื่องคว่ำมาได้ เห็นไหมครับถ้าวางเครื่องคว่ำเข็มมาอยู่ฝั่งนี้ท่อก็มาอยู่ฝั่งนี้ออกมาตรงนี้ท่อ นะครับลูกเร่งก็จะมาอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมครับ arm ไอ้ ดึงลวดคันเร่งก็จะมาตรงนี้ อย่างเงี้ยได้นะครับนี่คือการกลับด้านคาบู OS Saito ก็ทำเหมือนกันอ่า OS ก่อนนะ Saito ก็เหมือนกันครับ Saito นะครับ สมาชิกหลายท่านก็ขันน็อตยึดคาบูสองตัวนี้ออก Saito นะครับเห็นนะครับ arm ตอนนี้อยู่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 ขวามืออยู่อยู่ขวาของกล้อง เข็มอยู่ซ้ายของกล้องนะครับดูนะครับผมจะย้ายให้เข็มไปอยู่ขวาแล้ว arm มาอยู่ซ้ายทำเหมือนกันครับ สักครู่นะครับ ก็สมาชิกหลายท่านไม่รู้นะครับก็ เกิดมาเจอคลิปนี้ก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อมันกลับด้านคาบูได้นะครับถามว่ามีผลต่อการใช้งานไหมไม่มีผลเลยนะ ไม่มีผลเลยนะครับแค่กลับด้านเฉยๆไม่มีผลนะครับก็ไอโซ Saito ก็เหมือนกันเบี่ยงมาก่อนนี้ก็ดึงออก Saito นะครับเห็นไหมครับแล้วก็ดูนะครับ เมื่อกี้อยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราต้องการให้เข็มไปไว้นี่ก็หมุนครับ พลิกแล้วก็สอดลงไปครับ นะ แล้วก็ผลักเข้าไปให้มันอยู่ล็อกมัน แค่นี้แล้วก็ยึดครับยึดน็อต จบครับ Saito โอเคไหมครับโอเคนะได้แล้วเรียบร้อยไม่ขันไม่แน่นนะครับเหมือนกันก็ขันสองน็อตนี้ให้แน่นก็คือจบเห็นไหมครับ ลูกเร่งก็จะมาอยู่ฝั่งซ้ายเข็มมาอยู่ฝั่งขวา นะครับวางเครื่องคว่ำ ลูกเร่งมาอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมครับถ้าวางเครื่องคว่ำเห็นไหมอ่า เห็นไหมครับวางเครื่องคว่ำลูกเร่งมาอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมครับก็ดูเอา เห็นไหมครับมันก็จะห่างอ่างออกมาจากถังเพราะถังมันอยู่กลางรูสมมติถังมันอยู่กลางกลางนี้อยู่แล้ว นี่ก็จะขยับมาอยู่นี่ได้ อ่านะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถามว่ามีผลต่อการจูนไหมไม่มีผลนะครับ การปรับคาบูไม่ว่าจะกลับซ้ายกลับขวายังไงก็แล้วแต่ไม่มีผลต่อการจูนเลย อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนั้นอย่าอย่าคิดว่าการกลับคาบูต้องจูนใหม่นะไม่ต้อง นะครับกลับคาบูไม่ต้องจูนใหม่นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแค่เปลี่ยนจากเข็มมาไว้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแค่นั้นเอง นะครับอ่ะถือว่าเป็นความรู้นะครับ สมาชิกท่านใดที่ไม่รู้ก็นำไปปรับใช้ดูนะครับลองนำไปปรับใช้ให้มันเหมาะสมกับการวางเครื่องยนต์ของของสมาชิกด้วยนะครับอ่ะโอเคครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วย โอเคครับ ขอบคุณครับ